ทำใจบ่ได้ดอกสิให้น้องถอยออกมา ตลอดเวลาที่หากันก็มีแต่อ้ายผู้เดียว อย่าเอิ้นน้องว่าชู้ก็ย้อนบ่ฮู้เลยว่าคนเกี่ยว ซื่อตรงจนหลีกทางเลี้ยวหลุดโค้งหัวใจ บ่ได้ น้องทำหน้าที่สีภรรยามันเขาทุกอย่างมีแต่ว่าน้องมาลัง คนในทะเบียนสมรส ไอ้ตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเขามานอกใจ จนไทยบ้านเพิ่นซา เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองใคร แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้ คือเมียให้หูว่านอกใจ สิให้น้องอยู่ จังใด ล่ะ ทำหน้าที่สีภรรยามันเขาทุกอย่างมีแต่ว่าน้องมาลัง คนในทะเบียนสมรส ไอ้ตัวโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเขามานอกใจ จนไทยบ้านเพิ่นซา เมียดอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองใคร แต่ในวันนี้ ได้ ทำหน้าที่ของไผ คือเมียให้หัวว่านอกใจ สิให้น้องอยู่ จังใด หลาย เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่การฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้ คือเมียให้หัวว่านอกใจ สิให้น้องอยู่ จังใด หลาย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปรายลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินกับบ่ไก่บ่ไก่
อาจารย์เน่าจะเล่าให้ฟัง
ว่ามา
น้ำเสียงแก้วเสียงอาจารย์ฟังแล้วใช้ได้เลยล่ะดีเลย
จะใช้ไปไหนล่ะอาจารย์เน่า
แต่ว่าทำนองเมโลดี้มันลงท่งลงท่าไปเลยลูก
แต่ว่าก็ยังดีนะที่ไม่ไหลที่ไม่เพี้ยนเป็นเวอร์ชั่นตัวเองได้ดี
ในเมื่อเราเลือกเพลง
เออ
ที่มีต้นฉบับที่ร้องยาก
โอ้ยน้อง
พูดถึงเพลงนี้มันก็ร้องยากอยู่นะแต่ว่าอาจารย์ฟังแล้ว คือน้องน้องอะไรน้องปลายเหรอลูก
น้องปลาย
แบบ มัน มันไม่ได้เลยลูกทำนองมันมันผิดเพี้ยนไปเยอะเลยกับต้นฉบับนะลูกนะ
โอ้ยคือเถ่าแห้งแต่บูเว
ฉะนั้นลูกต้องไปฟังให้ดี
จ้ะ
เออพอฟังแล้วมันมันลงท่งลงท่าหาอะไรง่วอะไรควยไปบุญนะ แล้วก็ช่วงลำเพลงแรกเพลงอะไรนะอีสานลำเพลินนะลูก
เออ
มันเป็นเหมือนไทยโคราชลำเพลิน อาจารย์ฟังแล้วมันมันไม่เป็นอีสานลำเพลินนะลูกนะ
เอาก็ประตูเมืองเนาะ
คือ คือต้องแบบคำอีสานล้วนๆแบบอีสานโป๊กๆนะลูกต้องไปฟังให้ดี สำคัญก็คือการร้องเพลงต้องฟังเยอะๆนะลูกนะ มันไม่ใช่ว่าทำนองเราจะจินตนาการร้องเองนะลูกนะในเมื่อเราไม่ใช่ต้นฉบับ เราร้องตามเพลงที่มีต้นฉบับนะลูกนะ
ใช่
ตั้งใจเอาแก้วเสียงดีมีอนาคต โอเคลูก
ผ่านไหมอาจารย์เน่า
ก็ถือว่าอ่ะ พยายามที่จะผ่านก็แล้วกัน
<laughs> โอ้ยน้อง
ผ่านก็คือแก้วเสียงนะผ่านนะแต่ว่าเมโลดี้ยังอีกเยอะเลย
จ้ะ ไปฟังเยอะๆอาจารย์เน่าแนะนำลูก
ใช่เอาตามนั้นนะลูกนะ
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องปลาย
เออถ้าเพลงไทยๆนี่ พอว่าหนูต้องร้องดีแน่เลยเอวลันปัดได้ไหมลูก ได้ไหม เออมีเพลงอะไรไทยๆลูก ไม่ใช่เพลงชาติลูก ไม่ใช่นะไงง่องอ่ะ อาจารย์ขออนุญาตอาจารย์เนตีสักครึ่งเพลง ไงง่องอาจารย์ ถ้ามันเพลงไทยไทยไทยเด้งแบบนี้นางอาจจะร้องได้ดี แต่ว่าเพลงที่มันเป็นอีสานล้วนๆนางอาจจะผิดเพี้ยนทางด้านภาษาไปนิดหนึ่งเนาะ อาจารย์ฟังแล้ว อ่ะลองดูเพลงไทยๆนิดหนึ่ง อ่ะ ลองลูกตอนนี้อาจารย์เน่าเจ็บคอลูก พูดเยอะไม่ได้อาจารย์เน่าเจ็บคอ
ไงง่องเป็นภาษาอีสานนะครับแต่ภาษาไทยล่ะ เพลง
อะไรนะ
ชื่อเพลงไงง่องมันอีสานครับแต่ถ้าภาษากลางล่ะครับ
โอ้
เพลงชื่อเพลงอะไร อาจารย์มึนตึ๊บชื่อเพลงนี้ครับ
เออ อ่ะร้องเลยลูกอาจารย์เจ็บคออย่าให้พูดมาก
และพอแต่เปิดผ้าม่านกัน ผ้าม่านกัน สาวหมอลำผ้า
เห็นไหมล่ะเชื่ออาจารย์ไหมล่ะ ถ้าเป็นเพลงไทยๆแบบนี้นี่สิบสิบสิบไปเลยลูก พอฟังแล้ว
เมื่อกี้นี่อาจารย์เน่าที่วิจารณ์รู้ไหมชื่อเพลงอะไรครับ
อะไรนะไงง่องไงง่อง
ภาษาภาษากลางล่ะครับ
ฝุ่นตลบไงกุ๊บเลย หนูต้องร้องเพลงแบบนี้ละลูก
เออ
ถ้าเป็นเพลงอีสานล้วนๆคำอีสานเยอะๆหนูจะ หนูจะเพี้ยนไปเยอะ
จ้ะ
แต่ว่าพ่อว่าหนูต้องไปฟังบ่อยๆหนูมีต้นทุนอยู่ลูกก็คือแก้วเสียงไงแก้วเสียงหนูโอเคเลยลูกนะ เดี๋ยวไปหัดมาใหม่นะลูกนะ
มันอยู่ที่การเลือกเพลง
ใช่ไงเดี๋ยวตอนนี้ครูเอเขารู้แล้วล่ะว่าเพลงอะไรต่างๆหนูต้องร้องแบบไหนได้ข่าวว่าครูเอรับแล้วใช่ไหม โอ้เก่งลูกทุ่ง แล้วจะไปอยู่แก๊งปลาลูกคอก
แล้ว
แก๊งปลาลูกคอกใช่ไหมเนี่ย
อ่าแล้วแล้วคนด้านหน้าล่ะบอส
คนด้านหน้ามีอีกเหรอ
เอาด้านหน้าเห็นไหมน่ะลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อยนุ นี่เห็นไหม
นี่แหละ
สาดไฟให้หน่อยอาจารย์ยะสาดไฟให้หน่อยเนี่ย
นี่แหละนางฟ้าหน้าหัน
อ่าอาจารย์อาจารย์เอาเมื่อกี้บอสยังไม่ได้ดูขอฟังแบบแท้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 เมื่อกี้ดูดิไงง่องนะ
นี่แหละ
อ่ะดูเอวเขาหน่อยดูเอวเขาหน่อยเมื่อกี้เนี่ย เออเอามาส่งไงง่องมาอาจารย์มาดูเอวดูเอวมา มา เฮ้ยเอา
พ่อหยุด้เศร้าเศร้าอาจารย์มือกลองตีบ่ถือนั่นน่ะ
โอ ยะ ตีว่าถึงไปลูกตีว่าถึงเอวตี
ข้าจะเบิ่งน้องเขาเจ้าอันนี้อยู่
อ่ะอาจารย์เน่าว่ายังไงครับ
หนูมีเครื่องในไหมลูกหนูมีไส้ไหม โอ้โห สุดยอดเลย
อายุอยู่ให้ถึงเทยลานะลูก
เก่งมากลูก
ความฝันวันที่ใครอยากร่วมศิลปินนะครับเดินทางกับสาวน้อยแพงวันที่ยี่สิบสามน้องครูเอเนาะยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับเป็นวันที่รวม แดนเซอร์นะครับและนักแสดงนะครับเพื่อที่จะออดิชั่นในฤดูกาลที่จะผ่านมาแต่ที่ผ่านมาเข้ามาสมัครแล้วประมาณสามร้อยคน คัดเหลืออยู่ตอนนี้สิบคน